คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแสดง เป็นเพียงสถิติและแนวทางในการหาเลขเพื่อซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณ สวัสดีครับ เก็งหวยลอตเตอรี่157นะครับ วันนี้ก็จะมาพบกันนะฮะในคลิปของ3ตัวบนนะฮะเป็นเลขชุด3ตัวบน แต่ก่อนที่จะพบกับ3ตัวบนเราก็ต้อง รู้จัก หลักร้อยซะก่อนนะครับ เรามีสูตรอยู่6สูตรนะครับ สูตรที่1มี602สูตรที่2 268สูตรที่3 046สูตรที่4 046สูตรที่5 268สูตรที่6 268นะครับ จะเห็นว่านะ เลขที่มากที่สุดก็คือ6นะครับ ต่อไปเลข2ต่อไปเลข0กับเลข8นะฮะเรา3คะแนน3อันดับนี้มาใช้นะครับ ส่วน4มี2มี2คะแนนเราก็เอาออกไปก่อนนะครับก็จะได้หลักร้อยมี6มี2มี0มี3นะครับ ทีนี้มาดูนะฮะมาดูว่าออกตัวไหนนะครับ ในวันที่1กันยานะจะออกมาที่646นะ นี่นะ646เลข6มาออกหลักร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ งวดนี้นะฮะ ต่อไปนะครับคำนวณในวันที่16กันยามาออกในวันที่1ตุลานะฮะ สูตร1มี591สูตรที่2 591สูตร3 591สูตร4 935สูตร5 380สูตร6 935นะครับ ทีนี้มาดูคะแนนนะ คะแนนที่มีนำมาก็คือ5 5คะแนน9 5คะแนนนะ1 3คะแนน3 3คะแนนนะ ส่วน1 0เลข0 1คะแนนนี่เราไม่เอานะครับ เพราะฉะนั้นสรุปก็คือหลักร้อยก็จะมี5 มี 9 มี 1 มี 3 นะครับ ตัวนี้มาดูเลขที่ออกนะครับ ออกมาที่หลักร้อยนะครับ ในวันที่ 1 ตุลาออก 978 นะครับ ก็แสดงว่าเลข 9 นี้มานะฮะ 9 หลักร้อย นะครับ ทีนี้มาดูนะ ในวันที่ 16 ตุลานะ 16 ตุลาควรจะออกอะไรนะ 16 ตุลาคม 68 นะ ในตำแหน่งนี้ตำแหน่งหลักร้อยควรจะออกอะไรนะครับ เอาเรามาดูนะคะแนนที่เราให้ไว้นะมี 480 มี 591 มี 591 มี 046 มี 397 มี 046 นะครับ ทีนี้เมื่อเราให้คะแนนแล้วเนี่ย คะแนนนะที่อยู่ในลำดับ สุดท้าย1คะแนนนี่เราตัดออกไปก่อนนะครับ ตัดออกไปก่อนเลยนะ เราจะเอา 4 เราคะแนนที่เยอะๆมาไว้นะครับ 4 มี 3 คะแนน มี 0 มี 3 คะแนน มี 9 มี 3 คะแนนนะตรงนี้จะเป็นตัวเต็งนะ แล้วก็เอา 2 คะแนนมาด้วยนะ 2 คะแนน มานะ 2 คะแนนมา เอามาไว้ก่อนนะ แล้วก็ 2 คะแนนเนี่ยมันก็ยังเยอะอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะมี เลข 4 เลข 0 เลข 9 มี 4 มี 0 มี 9 นี่ 3 คะแนนนะครับ ต่อไป 2 คะแนนก็มี 5 มี 6 มี 1 นะครับ สรุปหลักร้อยนะก็จะมีอยู่ที่ 4 9 6 1 เลข 0 มี 3 คะแนนใส่เลข 0 ไปด้วยยังไม่ต้องตัดออกนะ แต่ว่า โอกาสจะน้อยกว่าเพื่อนเพราะว่ามีติดเลขดับอยู่นะฮะ ทีนี้2ตัวบนนะตามคลิปที่ผ่านมาก็คือ สองตัวบนนะ มี11เอาไว้ข้างล่างนะ11 13 19แล้วก็91 93 99นะ ทีนี้ก็มาสามตัวบนนะสามตัวบนเพราะนั้นสามตัวบนก็จะมีนะ สามตัวบนนะครับ ก็จะมาใส่เลข เหล่านี้ลงไปนะ ก็เป็น411นะครับ413 419นะครับ ต่อไปก็จะเป็น911 913 919นะครับ611 613 619 111 113 119แล้วก็จะมี เอา011มาไว้ด้วยนะครับ013 019นะครับ นะฮะ 16 ตุลาคม 68 นะครับ เลข 3 ตัวนะ ก็มี 411 413 419 911 913 919 611 613 619 111 113 119 011 013 019 นะ อันนี้ใส่ไปแบบเต็มๆตามสูตรนะ เพราะนั้นจะมีทั้งมีตองหนึ่ง อะไรเงี้ย มันก็จะคือ เราไม่ตัดออกไว้ก่อนนะ ขอให้ท่านพิจารณาตัดเอาเองนะครับ เลขที่เด่นนะ เลขที่เด่นก็น่าจะเป็น 13 นี่ก็สวยนะ 13 เนี่ย ในชุด 13 นี่จะสวย เพราะนั้น ชุด 13 นี่จะสวย นะครับ